โอเคครับทุกคนครับ ก็ขอกลับมาอีกเช่นเคยนะครับ MONMAD CH นะ <coughs> วันนี้นะครับก็เปลี่ยน position มาอยู่ในมือถือบ้างนะ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ROV ครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับ ก็คือ ผมเนี่ย ขึ้น rank Con แล้วครับ แต่ว่ามันหยุดอยู่ที่0ดาวครับ ใช่ครับ ก็วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคกันว่าเราเนี่ย จะอยู่ rank Con ต่อไป หรือว่าเราจะตกไป rank Commander 1นะครับ ในวันนี้เนี่ย ผมคาดว่าจะเล่นไม่ mage ก็เป็นตัวของ fighter นะฮะ ก็กด rank กันเลยนะ ถ้าเป็น mage นะครับ ผมก็จะขอเป็นแลสนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างโกงนะฮะ สำหรับ rank ช่วง Con นะฮะ Con ต้นๆ เล่นยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคฮะ แล้วก็เล่นเป็น offlane เลยนะ เพราะว่า mage มีแล้ว เล่นป่าดีไหม เอาเล่นป่าก็ได้ มีคนมาแล้ว ไม่เป็นไร คลิปมือเป็นคลิปอ่านเกม fighter ยังไงเหรอ เจนฟอเรนติโนเลย ตัวหลุดของซีซั่นนี้คือฟอเรนติโนนั่นเอง เลวมาก ตัวชนะทางฟอเรนมีน้อยนะ คิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกตัวอะไรชนะทางฟอเรน มิกซี่เซริก้า เอายีน่าไปก็ได้ตานี้ ก็ใช้ rune ลิกเตอร์นะ เพราะไม่มีอะไรเลย ช่อง rune มันเต็ม เนี่ยใช้ rune เนี่ย <coughs> พลังโจมตี 11 เจาะเกราะ 92 อัตราขี้ 3.2 แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ 10 นะครับ สามารถเอาไว้หนีฟอเรนติโนได้นะ ผมไม่สู้ ผมหนี ฟอเรนแม่งเก่ง ฟอเรน rank นี้แม่งเถื่อน เจอยังไงก็แพ้ ต้องเป็นตัว burst หนักๆอ่ะถึงจะชนะลิงอะไรเงี้ย burst เจอ burst หนักๆเดี๋ยวแม่งออก Sonic Boots มาแม่งก็แพ้อยู่ดี แม่งเด้งเลือดทุเรศ เซต item นะออกเป็นเซตนี้เลย เซตมาแรงนะ ก็มีอย่างอื่นด้วยก็ลองไปหาใช้การเอา นะพลังแฝงก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจพลังแฝงเท่าไหร่ โอ้ยเม็ดทองทั้งนั้น โอ้ยอยากได้ skin ฟอร์เรนนี้มากเลย รีวิว skin ยีน่า เจมสติกแล้วก็วิธีการเดินเกมของผมเอง ผมจะบอกไว้นะครับว่าผมใช้ sense ในการเดินเกม ผมไปเลนบนดีกว่า ทูขอน้องไปเลนล่าง เชื่อกู คนเชื่อผมดิถ้าผมไปเลนล่างสุดท้ายแม่งก็ต้องขอสลับกันอยู่ดี ตกลงมึงจะไปเลนไหนกันแน่เนี่ยครับน้อง มันก็เบื่อๆหน่อยนะถ้าไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ จริงเนี่ย เดี๋ยวผมดิ แต่คอนต้นแม่งเป็นงี้ทุกเกมแล้ว แอคอัพหนึ่งนำไอ้เนี่ย ยีน่านะครับก็ ไม่ควรจะไปสู้กับฟอร์เรนซึ่งหน้านะ ควรจะไขนะครับเพราะว่า skill 2เนี่ยสามารถ slow ศัตรูได้โอ้โห คือถ้าโดนคือนี่แบบ คือบันไลมากเลยนะ คือถ้าเราเข้าใกล้แม้แต่นิดเดียว โห flicker ปลาดอก โหดมากโหดมาก กลับมาบ่อนานเกินไปแล้ว เราโดนคาป้อมเลย ถือว่าฟอร์เรนเป็นตัวที่ สู้ยากมากตัวนึงเลย แล้วเราแบบหนียากด้วยนะ ถึงเราสี่ผมว่าเราก็โดนแบบเป็นเป้านิ่งอะ ถ้าเราเกมตามอะนะ สู้กับฟอร์เรนควรมีแช่แข็งนะครับ ฟอร์เรนน่าอยู่แถวนี้แหละโอเคฟอร์เรนไปนู่นแหละ เอารองเท้าเสร็จแล้ว โอ้ยตัวนี้ผิวมากเลยนะ ชื่อ TikTok หรือเปล่า เฮ้ย Iron Body เหรอ เหลวมาก กูเห็นจะทิ่มตายอยู่แล้ว ไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้ว โทษคนอื่น หยุดโทษคนอื่นสักทีไอ้เหี้ย ให้กูทำไงควาย เดี๋ยวก็ให้กู play safe เดี๋ยวก็ให้กูเหี้ยอะไร แม่งแรงคอนแม่ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เติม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  อะไรวะเนี่ย ยังไงต่อ ตอนนี้แพนด้า นั่นแหละสวย รอบสังหาร เซริก้าป่าเหรอ ไม่ใช่คิวเลนป่า ได้หนึ่ง อุ้ยติดคือ โอ้โห ผ่านไม่ได้วะ ผมขอโทษ ผมลืม ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นยีน่าไง สกอร์เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องรอแก้เกม แก้เกม เกิดช้าจริงๆ ฟอร์เรนตัง 3,200 ผมตังมากกว่าเซริก้า แกคิวเลนเซริก้านะฮะ คิวเลนอยู่ตรงนี้ ฟอร์เรนไม่โผล่ โผล่แล้ว เจอฟอร์เรนเล่นยากมากเลย เมื่อกี้เหมือนฟอร์เรนเขา ulti ไปแล้ว ฮะ ulti ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ตอนแรกเขา ulti ไปแล้วนี่ ฟอร์เรนหลุดทุเรศมาก ส่วนตัวฟอร์เรนนะครับ ก็ตัวที่กดเล่นได้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ออกของแบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นออกของแบบเซต spear นะครับ ก็บางคนอาจจะติดกับ patch เก่านะครับ ที่ออก Broken Spear นะครับ patch นี้นะ ก็ความถึกต้องมานะครับ เพราะว่าแบบป้อมอะแม่งตีแรงด้วยนะฮะ คือถ้าเราเวทได้ก็คือดี ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เวทสิ ได้ก็ดี ก็เป็น patch ของการได้ป้อมนะ ก็การเวทด้วย ฟอร์เรนเมื่อกี้โผล่ล่างนะ สามารถถ้าจะวิ่งขึ้นมาทันไหมทันได้นะ ก็ถ้าเราเข้าป้อมไปเขาจะมาปิดได้นะ ยังโผล่กลางอยู่ฮะ ซอยป้อมไปเลย สวย ตามแผนนะครับพี่น้อง ดักบัฟ ดักบัฟ รอ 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 คิวเลนยังไม่โผล่กลางเลย เอาไปก่อนก็ได้ ไม่มีทางได้ฉันหรอกหน้า ใช้ skill ให้หมด ดีมากเพื่อนๆ โอ้ย น่าจะหอมค้าง ค้าง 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 โอเค กลับมาแล้ว ต่อไปเราจะไปรอบสังหารใครต่อดี เซริก้าไหม คิกซี่ก็ได้ อยู่กันกี่คนก็เอาให้หมดแหละ โอ้โห แหลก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 มากแหลกมาก ฟอร์เรนเกิดอยู่ ฟอร์เรนยังไม่ตาย แต่ฟอร์เรนก็ไม่โผล่ด้วย นั่นหมายความว่า เดี๋ยวฟอร์เรนจะมาเอาเรานั่นเองนะฮะ แหลกมาก แหลกมาก ตอนนี้ วอหนึ่งแรกวอสอง จังหวะนี้ผมแหลกมาก แอคหาพ่อเดี๋ยวกูล่อแม่งสัตว์ ปึ๊บ ไม่โผล่ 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 โอ้ย แหลกมากเลย แหลกจนเล่นไม่ได้เลย ไม่แก๊กมันนี่หว่า ยังไม่เห็นโลมเราเลย ไม่ได้ดูแมป ฟอร์เรนน่าจะมาทางเรานะ นี่ไงว่าแล้ว ฟอร์เรนตัวนี้มันแผนสูง โอ้ย แหลกอะ เข้าไปปุ๊บแหลกเลย แล้วไม่ได้ แล้วก็เริ่มกลับมาคิวเท่ากับเดทแล้วนะ ตังเราก็ค่อนข้างน้อยเลย โอ้ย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  มีหน้าตอนนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน น่าจะรอดึงตอนมันจะมาซ้ำป้อมอะ ตอนนี้เราแพ้ฟอร์เรน ไม่มีใครชนะฟอร์เรนเลย ฟอร์เรนไอรอนบอดี้แล้ว โอ้โหเร็วมาก เปิดอันติทีไรแม่งแหลกทีเลย ผมไม่ใช่โปรมีไม่ใช่โปรยีน่านะผมจะพูดไปเลย ยีน่านี่ผมไม่ได้เล่นเป็นด้วยนะ รู้แค่ไม่กี่คอมโบเองฟอร์เรนโผล่ล่าง เอ้ยผมชอบค้าง แกตอนแรกจะมีไอรอนบอดี้นะ เข้าไปทำไมอ่ะ เราไม่ได้ ถ้าโง่เกินเราไม่ได้ มาเด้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  โดนดึงตึงๆหน่อย เมื่อกี้ใบโดนเยอะมากเลย ไม่ได้ใบอะเก็บสแต็กโดน ตัดเลือดไปเลือดไม่เด้งเลย บ้าจริงๆฟอร์เรนเวทแดงเวทแดง <coughs> เซริก้าอยู่บนฟอร์เรนดับเบิลบัฟ ไม่น่ามีใครสู้ได้หรอกฟอร์เรน ฟาร์มตังดีกว่า นี่เราว่าแล้ว ไอ้ชาย เล่นแผนนี้กับพี่ไม่ได้ผลหรอก พี่ดักบ่อยพี่เลยรู้ เรียกว่าข่มขวัญศัตรู ตังค์นั้นก็โลมอีกตอนเนี้ย อ่านออก ตัง7,000ย้อนตัง9,000นี่ย้อนก็พอสู้ฟอร์เรนได้นะ จะมีใครมาเคลียร์คีปไหมนะ ไม่มีหรอกเชื่อผมดิ ถ้ามีก็ฟอร์เรนอะ เฮ้ยแครี่เนี่ยทำไรเนี่ย โอ้โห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  เลวมากมากเลวมากมาก เฮ้ยทำไมเมื่อกี้กดอันติไม่ติดอ่ะ ตัดคลิปตัดคลิปคุ้ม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  ดันป้อมไม่ได้ตัดคลิปตัดคลิป ยอนแรง เดี๋ยวให้ยอนตาย ยอนตอนนี้ออกอาร์ติกออฟก็ได้อาร์ติกออฟอะ อ๋อ ยอนออกอาร์ติกออฟแล้วแบบขายของเป็นไอ้เนี่ย ยอนมึงอะไรวะเนี่ย มึงโดนดึงได้ไงสองครั้งติดวะ ยืนยิงโง่เกิน การใช้เซนส์การอ่านเกม อี คิกซี่อันติแล้ว ซิลิก้าเปิดอันติอย่าอยู่เข้าในวงเลย พยายามกันป้อมไว้แล้วมีหน้ามันเปิดมั่วนะเนี่ย โอ้โห วางทุกดอก ว้าว ค่อยๆไป ด้านออกด้านออก เฮ้ย แสบรู้เกินไปแล้ว โอ้โห กิกซี่ติด โอ้โห ไม่ติดฟอร์เรนยังอยู่อ่ะ สวยยอนฟิโรซัน ปิดงานฮัลโหล อ๋อฟิโรซันว้าวไม่เป็นไร จบได้จบได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้สักป้อมเลย โอ้โหดูสิครับแม่งเลยบ้าจริงๆเลย ย้อนไม่เคลียร์คลิปก่อนวะ คลิปไม่เดิน มันจะรูดป้อมอยู่ได้ มีหน้าวิ่งเข้าไปเลยเออก็แค่นั้น เป็นคอชเป็นคอชทุกคนไม่ยอมฟังคำคอชเลยครับ ไม่ย้ายเลนนะมันมีคนยิงต่อไหมเล่าไม่มีคลิปเนี่ย เฮ้ยไปด้านล่างเลย โง่เกินเราไม่ได้ ฟอร์เรนยังไม่เกิดดันต่อดันต่อ ว่ายโง่ ตอนนี้ศัตรูแบบเริ่มเกิดแบบ ซ้ำแล้ว คือศัตรูตอนนี้เนี่ยเขาไอ้นี่แล้วไง อยู่ในช่วงที่เกิดไม่พร้อมกันนะ แล้วคนก็จะไม่ครบ ใช่ ค่อยๆเคลียร์ creep ค่อยๆเคลียร์ creep เปิด space ให้ได้เท่าบ้านเราเลย เปิดพื้นที่อ่ะ อันแน่อันแน่งงแล้วสิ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  โป้งงงแล้วสิงงงงงงงแล้วสิงงแล้วสิเฮ้ยจะกด ulti พอจะกด ulti แต่ skill หนึ่งวิ่งหนีแม่งแบบไม่ทันแม่งเร็วไป ตอนนี้ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ดูดเลือดอยู่เพื่อนใจเย็นๆ ยังไงเกมนี้เราก็เสียเปรียบ save ยอนให้แท็ก save ยอน นี่ทำไมยอนอันไอ้ ตายเกิดมันมาไวจังวะ ให้มันไม่ได้ใช้นี่ ว่าทำไมใช้ได้แค่รอบเดียววะ เฮ้ยคิวเลน นายทำอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย เรารอ creep มันมานะถ้า creep มันมาปุ๊บอะ เราจะไหลเข้ามาต่อเลยนะ โป้ง โป้งโป้งโป้ง เลวมากๆเลวมากๆ ulti skill หนึ่งออกโป้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขายของ ขายเราจะซื้ออะไรวะขายก็ไม่มีอะไรซื้ออยู่ดีบ้าจริงๆไม่น่าขายเลย เอาใครดีเนี่ย เอาติออฟไหม เอาติออฟแล้วกัน โป้งโป้งโอ้โหไม่ได้คิวด้วย โป้งโป้งโป้งนี่ยังไงล่ะมันเป็นแผน300 IQ ทำตัวน่ากินทำตัวน่ากิน ยังไงต่อ ก็ตายสิ สามทางแล้วน่าจะสบายขึ้นเยอะ ดาร์กตัวนั้นน่าจะได้อยู่ เราดูดเลือดคีปป่านั่นแหละดีสุดแล้ว เราควรจะลอบสังหารโอ้แหลก โอ้จะดูดเลือดซะหน่อยท้ายก็ต้องกลับบ้านอยู่ดี โอเค นะฮะ ก็ carry ฝั่งนั้น mage ฝั่งนั้นค่อนข้างบาง คนที่เดินมาเคลียร์ creep ส่วนใหญ่จะเป็นคิวเลนกับฟอร์เรนนะ ผมคิดว่าเลนบนคิวเลนน่าจะไป แล้วผมคิดว่าผมพอจะฆ่าคิวเลนได้ เชื่อผมไหมว่าผมฆ่าคิวเลนได้ดักแอลแล้วสิคิวเลน ไม่ใช่ว่ะ อันแน่อันแน่ฟอร์เรนยังไม่ตาย เมื่อกี้มันตรงนี้มีคิกซี่มั้ง ตามคิกซี่ก็ได้ อันแน่ งงสิ งงสิ มาได้ไง งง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 งโดนแช่แข็งไปทีนึงงงเลยดิ อ้าวเฮียกูก็งงไอ้สัตว์ ulti ดิ ulti ดิ รอฟอร์เรน skill อ่ะ กูช่วยกูก็ตายสิเหรอ ไม่เห็นนะเอาอาร์ติออฟมาขนาดเนี้ย เฮ้ยไม่รู้จักคิดขาดอะคิดขาดอะ เอาตัวเองรอดอะไม่รู้จักอะเฮ้ย เฮ้ยก็รู้นี่ นี่มันฉลาดเว้ย มันรู้ด้วยผมชอบเทเพื่อน ก็กูกลัวตายอ่ะ ก็กูก็ตายไงมึงก็ไม่ตายถูกไหม เออ เปิด map ดิ เปิด map ดิ โอ้ไม่เออ นั่นแหละสวย ตามแผนเลย ฟอร์เรนโซน เดี๋ยวเคนเลนมันจะเข้าทางด้านล่าง ไม่ใช่ เพอเจอไปเอง ไปเก็บคิกซี่ก่อนดีกว่า คิกซี่แม่งดูโง่ๆดิ เอ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย โถ่เอ้ย บ้าจริง บ้าจริง เฮ้ย ตายไปสอง ยอนยังอยู่อ่ะ ยีน่าไม่เอาเฮียอะไรเลย เฮ้ย แล้วคีปมันดันไปถึงนั้นได้ไงวะเนี่ย ไอ้คีปบนมาพอดีเลยว่ะ เฮ้ย flicker cooldown เลยสิ โอ้ยแรงว่ะ I don't care don't care ไอจบบ้าน ไอจบบ้าน เอานี้ไป แล้วก็ไปเต้นหน้าป้อมมัน โป้งโป้งโป้ง โป้งหน้าแหกไปดิ ไม่ได้คิวเลย โอ้บ้าจริง เย่ คอนหนึ่งดาว เย่ ยังไงต่อ หยุด